อะไรเอออะไรอีก อะไรอีก อ่าพวกมันอันนี้ผลสุกหรือผลดิบ ผลดิบมีรากอะไรบ้างมีรากอะไรบ้าง ไหนรากแก้วอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกลาง
ไม่ใช่
รากฝอย
รากเขาเหมือนกันไหมเมื่อกี้
ไม่
แตกต่างดูใบของเขาครับแฉกตรงกลางใบเราเรียกว่าเส้นใบ มันเป็น อ่าเบสเชิญครับ
ไม่ไม่ดอกไม่มีผล
อ่าพืชไม่มีดอกจะไม่มีผลแต่พืชมีดอกจะมีผลอ่ะโอเคครับมีใครอยู่ไหม
พืชมีดอกใช้ดอกในการสืบพันธุ์ส่วนพืชไม่มีดอกใช้สปอร์
อะไรแบบไหน
อันนี้รากแก้ว
อ่าโอเคเก่งมากครับถูกต้องผมไม่เรื่องอะไรนี้อธิบายได้ชัดเจนมากหลักๆแล้วมาแล้วดูรากที่อยู่ใต้ดินได้เลยนะครับ
ไอ้ข้าวบังฝอย ใบงานอยู่ไหน
ให้เอาใบงานขึ้นมา
รากฝอย
แก้วชัดเจนหรือยังเขาจะเป็นต้นเล็กอยู่รากแก้วอาจจะยังเห็นนะครับ
มันเย็นไหม
ทีนี้ให้ดูครับ
มันเป็นราก ใบมันสวยแล้วเรา ตรงนี้มันเป็นราก
ครับผมได้สลับ ก็ได้เออ ใหญ่แต่อันนี้มันเป็นรากอะไร อ่าถูกต้องมันเป็นระบบรากฝอยครับลูกถูกต้องครับแต่ว่าไหนรากมันนี่ไงนี่รากของเขา เขาเป็นต้นเล็กเขาเลยยังไม่มีรากอะไร แต่มันมีตอ